อ้าวครับ เดี๋ยววันนี้ พามา ต้มยำไข่ปลาได้ได้ปลา ปลาไข่ครับไข่ปลาจีนครับนะไข่ปลาจีนนะครับไข่ปลาจีน ปลาจีนนะไม่ใช่ปลาจีน ปลาจีนครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลย นี่เลยเอาโห เออ ต้มต้มจุกๆเลยต้มจุกจุกจุกเลย ใส่ฟืนคือเก่า ครับวันนี้จะพาไปต้มยำนะครับเนี่ยไข่ ไข่ปลาจีน ครับ เสื้อเพื่อ เสื้อเฮดครับวันนี้ เดี๋ยว เขาเสื้อเพื่อก่อนเลย เสื้อ ข่า ตะไคร้ นี่ก็รากผักชีเนาะ ใบมะกรูด หัวหอมหอมใส่ลงไปโลด อ่า เดี๋ยวมาต้ม ต้มยำไข่ปลากันเนาะ ต้มยำไข่ปลามากินกันแบบแซ่บๆเลยนะครับวันนี้จะทำแบบเข้มข้นเลย เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกัน อ่ะ น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วกันเดี๋ยวเขาเซอร์อันนี้เลย หยุด อ่ะ น้ำพริกเผาครับ ใส่ไปเลย ใส่น้ำพริกเผา ให้สีมันเข้มข้น สีมันนัวนัวครับ วันนี้จะพามาต้ม ต้มยำไข่ปลา น้ำข้นนะครับ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเข้ากัน ปิดฝาครับเพื่อทาหม้อให้มันเดือดนะครับ อ้าว โอ้เดือดปุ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 ดเลยครับ
มะขามเองอย่าใส่หมดนะเดี๋ยวเปรี้ยว
อ่า อ่ากำลังเดือดเลยนะครับเดี๋ยวเฮาลงเพลอ เสิร์ฟก็เสิร์ฟไข่ปลาครับนี่ เติมหมดเลย ซื้อมาเป็นกิโลครับ ไข่ปลา ปิดฝา ครับ ถ้ารอให้มันเดือดครับห้ามคนมันจะมันข้าวครับ เดือดแล้วครับ นี่กับพริกไข่ครับ อ่า นี่ครับไข่ปลา เราไม่มีไข่นี่ครับไข่เนี่ย นี่เป็นโพงๆนะครับเห็นไหมไข่ปลาครับ อืม เอา เป็นโพงๆเลยนะครับ อ่าเฮานาครับ เขาใช้ฟืนอืมควันเฮานา นี่ครับ โอ้ เห็นแล้วครับสีสัน โอ้ น่ากินครับ น้องเพลิกเอสเอสเบิ้งครับ ผมก็เอสตามวิธีผมนะครับสไตล์ผมนะครับ ไม่ได้คือไม่ได้มาสอนการเอสอาหารนะอันนี้มาเอสเทอร์เบิ้งซื้อครับ เนาะ ครับ โอ้นี่กำลังเดือดเลยครับไข่น่าสุกละ อ่ะเดี๋ยวเอามาปรุงนะครับเดี๋ยวเอามาปรุงกัน เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะครับ นี่ไข่ ไข่ไข่เป้งๆเลยครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเอามาปรุงเลย เสื้อเพลครับ มาคิดครับฟริสนี่ครับ มะเขือเคือ เขาเรียกว่ามะเขือเคือนะโอ้ ภาษาไทยก็ มะเขือเทศนะครับ อ่ะ ถูกเลยนี่ครับ เห็ดใส่เข้าไปได้เห็ดฟางมา ไม่ใช่เห็ดฟางเห็ดนางฟ้า ขอน้ำอีกหน่อย พอซื้อพักไปน้ำเมดเลย เดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อย ปึ๊บ นิดนึง เดี๋ยวเรามาปรุงด้วยครับ น้ำปลา รสดี ผงนัว อ๋อ ใส่น้ำตาล หนึ่ง สอง ครับ นี่ครับ นี่แหละเรียกว่าต้มยำนะครับไข่ปลา อืม ฮะ ใส่น้ำมะขาม ปึ๊บอืม ปิดฝา ฟึบอืม โอ้ดีครับ เดือด ปุดปุดปุดเลย ชิมดูก่อนเปรี้ยวไหม ขาดอะไรครับ น้ำมะนาว อันนี้ เป็นน้ำมะนาวในสูตรนะครับผมฟิตไว้นะครับ ก็คือเฮาตอนน้ำมะนาว ตอนมะนาว มันออกมาหลายเนาะกินไม่ทันก็ คั้นแล้วก็ฟิตไว้ครับ โอ้สุดยอด ปุ๊บน้ำปลา เพิ่มความเค็มหน่อย อืมเปรี้ยวแล้วฟรึบนี่ครับ ใส่นมสด ใส่นมสดครับฟรึบ นี่ เรียบร้อยฟรึบ ไป อ่า ชีฝรั่ง นะครับ หอมผักชีไทย ใส่เข้าไป นะครับนี่ ออกมาเป็น นี่ครับ ต้มยำไข่ปลา อืมก็ยังขาด น้ำปลา ใส่ผงนัว นิดหนึ่ง อ่า คลุกเลยครับ น้ำมะนาว พอแล้ว เรียบร้อยครับ นี่ครับ ต้มยำไข่ปลา นี่ครับผม ต้มยำไข่ปลานะครับพร้อมเสิร์ฟ นี่ นี่ครับ ต้มยำไข่ปลาพร้อมเสิร์ฟ